ฮักเขา อืม ฮักเขา อยากให้เขาเก่ง อยากให้เขาขับรถเป็น ต่อมาอยากให้เขามีรถ แต่เขามีเงินแค่ไม่กี่แสน แพ้วพ้าวก็ออกรถซอยเขาสองแสน หรือไม่จริงแย้งมาได้ ฉันออกรถ ดาวรถช่วยคุณสองแสน แต่ณตอนนั้นอายุคุณมันยังไม่บรรลุนิติภาวะ มันไม่สามารถออกเป็นชื่อคุณได้ แต่ออกเป็นชื่อหนู แต่ให้ดูดี ให้น้องขับมาหาพี่ที่ยโส น้องจะได้ดูดีว่าน้องมีรถขับมาหาพี่ที่ยโส โดยที่น้องไม่ต้องนั่งรถประจำทางมา พี่อยากให้น้องดูดีในสายตาครอบครัว ในสายตาคนรอบข้าง ความดีเอื่อยบ่เคยมีเลยติล่ะ ความดีพี่มันไม่เคยมีให้หนูเลยเหรอ ขึ้นเวที เวทีแรก คนโพสต์ด่า โพสต์ด่าแหลกลานเลยว่าเอาเด็กที่ไหนมาขึ้นเวที แพรวพราวเอาเด็กน้อยที่ไหนมาขึ้นเวที โดนด่าเละ บอกว่าเสียงเสียงอย่างนี้กล้าเอาขึ้นเวทีได้ยังไง ด่า ฉันก็ให้กำลังใจคุณ และพาคุณไปเรียนลำกับอาจารย์สมุนไพร อาจารย์สมุนไพรที่ป่วย จนวาระสุดท้าย จะทำไงหนอพ่อแม่จำจาก ภาคแต่เยาว์วัย ก่อนแหล่ชีวิตของคุณ ฉันเป็นคนเขียนเนื้อหาให้อาจารย์แต่ง ก่อนล่ำก่อนนี่หากินจนวินาทีสุดท้าย ที่อยู่ด้วยกันมา อาจารย์ป่วย เจ้าไปขึ้นคู่ขึ้นค่ายกับอาจารย์ อาจารย์ป่วย ฉันทำบุญต่ออายุให้อาจารย์ มันเคยมีสักครั้งไหม ที่คุณถามไถ่ว่าอาจารย์เป็นยังไงบ้าง บ่ต้องผ่านช่องทางข่อยก็ได้ เยอะแยะคุณจะผ่านใครก็ได้ อาจารย์สมุนไพรป่วยเหรอ อาจารย์เป็นหยัง เฮ็ดบุญต่ออายุให้อาจารย์ติ อืม ถาม ไม่มี ก็คือว่าถามไทยแล้วแน่แล้วดีใจแน่ผู้เฒ่า วาระสุดท้ายของผู้เฒ่า คิดเอาเด้อ ความดีข่อยมันบ่เคยมีเลยบ่ ที่ข่อยเหลือใจที่ข่อยออกมาพูดเนี่ย คือมันคือเหยียบย่ำกันคักแท้ซั่นเดะ มันคือเหยียบย่ำย่ำกันคักแท้ เพจ อีเมียฝรั่งนี่มันด่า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 ข่อยซุมื้อนี่ซุมื้อนี่มันก็ด่า มันบ่ได้ด่าแต่ข่อยมันด่าเบิดทุกคนในองค์กรในครอบครัวข่อย แต่คุณไปสรรเสริญเยินย่อเขาส้นแก้วกับเขา เว้านัวหัวมวนหัวเราะพูดคุยกันสนุกปาก ข่อยเจ็บบ่ แล้วเรื่องที่ว่า คุณล็อกอินไว้ใน MacBook MacBook อยู่ไสก่อย หยิบมาดิ อ่ะ MacBook เครื่องนี้ ที่ลูกน้องคุณเอาไปพูด อืม บักโรงงานแคบหมูเอาไปบอกว่า ไม่ได้ล็อกอิน ก้อยพูดสิ ล็อกอินจริงไหม ใครเป็นคนเห็น
หนูเห็นคนแรก
น้องก้อยเป็นคนเห็นคนแรก เฟซคุณล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ ไม่ใช่ฉันเพิ่งมาเห็นนะ เขาเห็นเดือนใดก้อย เดือดเดือดเลย
ใช่ ตั้งแต่แม่ย้ายเข้ามาใหม่
อ่ะ ตอนที่ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้ใหม่ๆ
ๆใช่
เดือนสิงหาเนาะ ตอนลูกเปิดเทอม
ใช่
เดือนสิงหาปีที่แล้ว อืม คุณยังไม่รู้ตัว ตั้งแต่เดือนกุมภาที่มันมีเรื่อง เจ้าบ่รู้โต ว่าเจ้าล็อกอินอยู่ใน MacBook เครื่องนี้ จนกระทั่งเดือนสิงหากันยา ตุลา คุณยัง มีการเด้งแชท ดึงดึงดึง อยู่ในนี้หมดทุกอย่าง ถ้าคอยสีทำลายเจ้านั่นบ่ ถ้าฉันจะทำลายคุณ คอยบ่ต้องเฮ็ดเองก็ได้ คอยให้ไอ้ก้อยเนี่ย สั่งเฟซอวตาร แล้วส่งให้เพจ เพจไหนอะที่เขาโจมตีคุณที่เขาไม่ชอบคุณอะที่เขาด่าคุณอะ คอยเฮ็ดก็ได้ แต่ข่อยเป็นหยังคือบ่เฮ็ด เพราะข่อยก็อยากให้มันจบ ข้อยก็มองว่าเจ้าเป็นพ่อของลูก ข้อยก็บ่ได้อยากเอาอิหยังที่มันเกี่ยวกับเนี่ยออกไปให้คนต้องวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าลูกข้อยใหญ่มาลูกข้อยต้องมาเห็นว่า เอ้าทำไม พ่อเป็นอย่างนี้ทำไมแม่เป็นอย่างนี้ ข้อยก็เลยบ่เฮ็ดข้อยก็เลยบ่เว้า ให้มันตายอยู่ในนี่แล้วข้อยก็บ่ได้เอาออกมา แต่ตอนหลังอ่ะอาจจะรู้ตัวว่า ออก อ่าล็อกอินไว้แล้วลืมข้าว ก็เลยออกไปแล้ว อืมมาออกช่วงหลังนะแต่อยู่นี่หลายเดือนเลย เป็นหยังข้อยคือบ่เว้าตั้งแต่กี้ มันเป็นเรื่องของครอบครัว มันเป็นเรื่องของครอบครัว คือมันบ่ต้องจำเป็นต้องเอามาเว้าแต่มื้อนี้มันอดบ่ได้ มันทนไม่ได้แล้วนะข้อยอดบ่ได้แล้วข้อยเห็นเมื่อคืนข้อยจนสั่น โอ้ ไปอยู่นำกัน ไปอยู่ในเฟรมเดียวกันเว้ากันสนุกปากกับเพจที่ด่าข้อยเป็นปี อืม อันนี้ประเด็นนะ แล้วตอนที่อยู่ด้วยกันถามว่าความเจริญรุ่งเรืองนะ มันไปด้วยกันอย่างนี้ แมนยุคความเจริญรุ่งเรือง มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันถูกต้องอันนี้จริง อันนี้จริง แต่ก่อนข่อยก็บ่แม่นคนห่างคนมีอีหยังแต่ ครอบครัวข่อยก็บ่ได้ ขี้ร้ายทำมาหากินตั้งแต่เด็ก ครอบครัวก็มีธุรกิจอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก ไฮ่นาสาโทที่ดิน เรามีแล้วเราไม่ไม่จำเป็นต้องเอามาพูดหรอก อืม แต่ในยุคของความเจริญรุ่งเรืองในช่วงของโควิด ข่อยก็ยอมรับว่า ชีวิตดวงมันหนุนกันข่อยกับเจ้าในดวงมันหนุนกัน ข่อยก็อาศัยเจ้าเจ้าก็อาศัยข่อย อืม ถูกต้องบ่ หรือข่อยเว้าบ่ถูก ตะกี้เจ้ามีเงินซ้ำนี่แต่พอมาอยู่นำกันความเจริญรุ่งเรืองมันเกิดขึ้น อืม ทุกอย่างมันดีเบิด เรื่องเรื่องที่อาจารย์ลง บุรพาพูดเกี่ยวกับเรื่อง YouTube ทุกอย่างก็คือเรื่องจริง แต่อาจารย์ลงบุรพาทาคลิปนี้มันออกไปหรือว่าไล่นี้หลังจากไล่นี้ถ้ามันจบด้วยดีเจ้าเศร้า เจ้าเศร้าเว้า ถึงบุคคลที่สาม ให้เจ้าเศร้าเด้อ เพจต่างๆที่โจมตีเขาก็หยุดให้มันจบที่ตรงนี้คือข่อยได้บอกแล้วข่อยได้ส่วงแล้ว อืม แล้วข่อยเว้าได้เลยนะเต็มปากเลยว่าข่อยสาบานเลยว่าข่อยบ่เคยใส่เงินนำผัว ข่อยก็หาของข่อยเขาก็หาของเขา อืม เขาก็หาของเขาข่อยก็หาของข่อย กระเป๋าคนละกระเป๋า กระเป๋าคนละกระเป๋า แล้วข่อยบ่เคยใส่เงินนำเจ้า ไม่เคยมีการโอนเงิน ให้เมียหรือให้อะไรอืมอันนี้บ่มีเพราะว่าต่างคนต่างทำมาหากิน แต่ใจค่อยน่ะอยากอยู่ด้วยกันอยากร่วมกันอยากเก็บเงินด้วยกันแต่ไม่เคยมีไม่เคยมีโมเมนต์ที่ว่าเก็บด้วยกันแต่บางเทื่อที่ข่อยออกมาเว้าปกป้องเขาน่ะ อย่างเช่นในเรื่องที่เขาไปเที่ยว บาร์โฮสเที่ยวผู้ชาย ที่ข่อยออกมาบอกว่าผัวข่อยเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายทั้งแทงคันว่าเป็นผู้ชายมันสิมีลูกนำกันตีนจังซันจังซี่ นั่นคือการปกป้องพ่อของลูก เพื่อสถาบันครอบครัว เพราะข่อยปกป้องผัว แต่ณตอนนั้นข่อยฮู้อยู่แก่ใจ ว่า เขาทำอะไร เขาทำอะไร กับผู้ชาย ผู้ชายกับผู้ชาย แต่ข่อยก็ต้องออกมาปกป้องผัวมันมีคลิปออกมาที่บอกว่า เนี่ยเห็นไหมคลิปย้อนดูคลิปว่าเนี่ยออกปกป้องผัวว่าผัวไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็เพราะหนูปกป้องเขา เพื่อสถาบันครอบครัว แล้ว ตั้งแต่เรื่องใดๆก็ตาม ทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าหรืออะไรก็ตาม มีเรื่องอะไร หนูจะออกมาปกป้องเขาตลอด แม้แต่เรื่องเขาทะเลาะกันกับแม่ หนูก็ออกมาโพสต์ปกป้องเขาตลอด ให้กำลังใจเขาตลอด แม้แต่เรื่องของนัตตี้แต่ก่อนที่มีปัญหากันกับเพื่อน แล้วเกิดดราม่า ฉันก็ออกตัว แรงมาก ออกตัวแท่นผัวเพราะว่าอยากปกป้องผัว อืม นี่คือโตข่อย จำไม่ได้เหรอที่ตัวเองเคยพูดว่าผัวไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ค่ะหนูพูดเพราะว่าหนูปกป้องเขา เพราะว่าตอนนั้นเรายังอยู่ด้วยกัน ยุคความเจริญรุ่งเรืองอ่ะมันอยู่ด้วยกันมันไปด้วยกันอย่างนี้ แล้วถ้าคุณจะมาพูดว่า เรื่องไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ หนึ่งร้อยล้าน คุณสาธุ สาธุขอให้หนูมีจริงๆเถอะหนึ่งร้อยล้าน การไลฟ์สดมีการลงทุน แล้ววงนี้แพรวพราวแสงทอง ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อณตอนนั้นเป็นแสงทองฟินแลนด์ คนก่อตั้งแม่นไผคนสร้างมาแม่นไผ แม่เทพเป็นคนสร้าง ข่อยเป็นคนสร้างนี่ลุยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างสร้างกันมา มันมีการลงทุนซ้ำใดก่อนมันสิเป็นวงใด ในการที่เฮ็ดไลฟ์นาริตะไลฟ์ คุณก็ได้คอนเทนต์คุณก็ได้รายได้จากตรงนี้คือกัน อ่าคุณจะบอกว่าอ่าร้อยล้านอยู่ไสร้อยล้านอยู่ไสอยู่ไสก่อน อ่า แล้วถ้าจะให้พูดย้อน คืนบ้าง คุณรับรีวิว ไลฟ์สดเหมาเป็นล้านล้าน กี่ล้าน รับงานรีวิว แม่ลูกพ่อแม่ลูก ช่วงนาริตะช่วงนั้น รีวิวเยอะมาก ที่คุณรับ ฉันก็ไม่เคยได้กับคุณแม้แต่บาทเดียว นะ ฉันก็ไม่เคยได้จากคุณแม้แต่บาทเดียวนะ ถ้าให้ฉันย้อนนะ แต่ฉันไม่ถาม ว่าสปอนเซอร์ตัวเนี้ยเขาจ่ายมากี่ล้านเนี่ย ฉันก็ไม่เคยถามแบ่งจากคุณนะ รีวิวเนี้ย รับรีวิวที่เราแต่งตัวเป็นคนแก่เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลกี่คลิปกี่ไลฟ์ที่คุณรับรีวิวมากี่แสนกี่ล้านฉันก็ไม่เคยถามเอาจากคุณนะ คุณก็เข้ากระเป๋าคุณนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้องชัดเจนในเมื่อข้อยได้เว้าแล้วข้อยก็สิเว้าให้มันเบิด ฉันขอบคุณคุณนะ ที่คุณเข้ามาในช่วงชีวิตที่ทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองด้วยกัน มีความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน เจ้าก็ห่างก็มี เจ้าสิบอกว่าเดินออกมาแต่ตัว ทิ้งไว้ให้ลูกให้เมีย เว้าซะหล่อเลย เจ้าเว้าซะหล่อเว้าซะแม่นเลย ออกมาแต่ตัวทิ้งไว้ให้ลูกให้เมีย ไม่เอาอะไรสักบาท คุณเดินออกไปอ่ะ ข้อยก็บ่เคยได้เห็นดีเห็นงามกับการที่เจ้าย่างออกไป จากครอบครัว จากลูกจากเมีย ข้อยก็บ่ข้อยก็บ่เคยเห็นดีเห็นงามที่จะให้เจ้าย่างออกไปจากชีวิตณตรงนั้น เพราะว่าข้อยก็อยากกอดครอบครัวไว้กอดลูกไว้ คุณย่างออกไปคุณมีเงินสามสิบสี่สิบล้านหรือห้าสิบล้าน อันนี้ข้อยก็บ่รู้ตัวเลขที่แท้จริง ว่ามันเท่าใด แต่ที่แน่ๆตอนที่คุณก้าวออกไป จากครอบครัวคุณมีมีแน่นอนสามสิบถึงสี่สิบล้าน คุณมีแน่นอน คุณสิไปบอกให้เจ้าของดูดีว่าออกมาแต่ตัวบ่เอาหยังมันบ่แม่น อืม แล้วเรื่องรถ เรื่องรถบัดนี้ เรื่องเงินนี่คือเคลียร์เนาะ ต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ร่วมกันเงินบ่เคยเก็บนำกัน เงินบ่เคยเก็บนำกันเลย บางที่แฟนคลับเว้านี่ข้อยเว้าให้ดูดีซื่อๆดอกว่าส่วนที่เก็บด้วยกันมันก็มี ที่ข้อยเว้าน่ะ ส่วนที่เก็บด้วยกันมันก็มีเพื่อลูก อันนี้ข้อยเว้าเพราะว่าข้อยอยากปกป้อง คำว่าครอบครัวไว้แต่ที่จริงบ่เคยมีเลยเงินเก็บนำกันนี่บ่มี แยกกันเก็บ อืมข้อยก็เคยชวนเขาเก็บเงิน เงินนำกันอยู่แต่เขาบ่อยากเก็บเออโอเคให้เกียรติเขาเขาก็บ่อยากเก็บเงินนำเฮาเออบ่เป็นหยัง บัดทีนี้ก็ แยกย้ายกันออกไป เรื่องที่ดิน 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 ที่คุณบอกว่า ซื้อจาก เมียแล้ว แล้วข้อยก็บอกบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านซื้อแล้ว ผัวซื้อแล้ว เพราะนั่นมันคือเกม เรื่องที่ดินแต่คนไปย้อนไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องป้า ข้างบ้าน ยายทวดเรานั่งอยู่นี่โอนที่เป็นชื่อของแพรวพราว แม่เทพบอกว่ายายบ่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อก่อนก่อนแม่ข่อยสิตาย เจ้าบ่ต้องโอนเป็นชื่อข่อยเด้อยาย โอนเป็นชื่ออีแพรวโลด โอนเป็นชื่ออีแพ้วโลด เพราะว่าอนาคตข่อยก็ต้องโอนให้ลูกข่อยคือเก่า ยายโอนที่ผืนนั้นน่ะที่สร้างบ้าน แต่ไม่ได้ถึงคาเฟ่นะ ที่ตรงบ้านแล้วก็ตรงหอพัก ตรงหลังกำแพงมันจะมีหอพักส่วนหนึ่งและมันยาวไปข้างหลัง อืม แต่ตรงคาเฟ่ตรงอันนี้ไม่ใช่ แต่มันจะมีผืนผืนนั้นประมาณเจ็ดไร่กว่า มีปัญหากับพี่น้อง มีปัญหากับญาติ แล้วมีแฟนคลับฝั่งทางของคุณนั่นแหละ ที่บอกว่าแพรวพราว อ่ามีปัญหากับญาติ มีปัญหากับญาติ ระวังเด้อถ้ายายไปเสื้อป่าหลายเนี่ยถ้ายายไปเสื้อป่าหลายเนี่ย ถ้ายายแล้วเอาที่ดินคืนก็ได้เด้เพราะว่าเราโอนเราโอนยังบ่ถึงปี ถ้ายายจะทำทำเอกสารเอาที่ดินคืนน่ะยายเอาได้นะ เพราะฉะนั้นแพ้วต้องโอนเป็นชื่อคนอื่นก่อน แฟนคลับของเขาเป็นคน มาบอกหนูว่าแพ้วแพ้วต้องโอนเป็นชื่อคนอื่นก่อนเด้อ อ่า แต่ด้วยความที่ว่าเราเชื่อเขา ว่าที่ดินตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะถูกการกลั่นแกล้งญาติพี่น้อง จะกลั่นแกล้งเรา คอยก็เลยโอนเป็นชื่อ ผัว อืม คอยก็เลยโอนเป็นชื่อผัว เพราะว่าแฟนคลับฟังทางผัวบอกว่าคอยต้องโอนเป็นชื่อผู้อื่นก่อนซึ่งการที่จะโอนเป็น